แมนยูแน่นอนครับ
ลิเวอร์พูล
ดูเสื้อดูเสื้อ
กองเต้
ทำไมต้องกองเต้
พี่ชอบ ชอบเป็นการส่วนตัว
ไม่เอาลูกากูอ่ะพี่
ถึงแม้จะดูจะแผ่วแล้วลูกากูเคลียร์ไปไกลก่อน ไม่เอา
ไม่เอาเลยเหรอ
เกปาปลอบใจเขาหน่อยครับเขาไม่ได้แชมป์
เขาไม่ได้แชมป์
ขอขอบคุณมีแปดแปดดูกีฬามันกว่าอย่าลืมมีแปดแปด
แมนยูแน่นอนครับ
ลิเวอร์พูล
ดูเสื้อดูเสื้อ
แมนยูครับ
หงแดงครับหงแดง
ลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลครับ
ลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูล
ปืนใหญ่
ผมเด็กองครับ
โอ้โหพี่ก็ดูมาสี่สิบปีแล้วอะ ตั้งแต่ยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเข้ามาใหม่ๆตั้งแต่รอความสำเร็จเลยได้แชมป์เอฟเอครับ
โตมาในรุ่นนั้นพอดีลุกยุคลิเวอร์พูลกำลังรุ่งเรืองเครื่องจักรสีแดง
ผมเชียร์มาตั้งแต่เด็กครับเชียร์ตั้งแต่นอร์แมนไวท์ไซด์อะไรพวกนี้ครับ
เป็นสไตล์ที่คลาสสิกมากที่อยู่ประถมแล้วอยู่พวกแกมซุนเนตแล้วเนี่ย
ก็ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วครับตั้งแต่รุ่นเอียรัตจอห์นบาน
ชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ ยุคตั้งแต่จอห์นบานชอบสไตล์เล่นเขา
เพราะว่าเมื่อก่อนเจอราร์ดมันเป็นนักเตะที่มันไม่ย้ายทีมบ่อยอะไรเงี้ยจงรักภักดีเลยชอบ
อ๋อสมัยก่อนไงสมัยก่อนชอบสมัยอองลีชอบอองลีไงตอนแรกนักเตะในดวงใจ
พี่ชอบลิเวอร์พูลตั้งแต่สมัยจอห์นบาร์น
สตีฟแมนนันมานก็สมัยก่อนเขาเป็นกองกลางอ่ะกองกลางตัวลุกพิ้วอะฮะพิ้วแล้วก็เขาย้ายจากลิเวอร์ไปไปอยู่ลิเวอร์ลีก
แจมโมบี้แจมโมบี้มันเป็นกองกลางคลาสสิกอ่ะของเดน
ชอบเทรนต์เทรนต์อาโน
กองเต้
ทำไมต้องกองเต้
พี่ชอบ ชอบเป็นการส่วนตัว
ไม่เอาลูกากูอ่ะพี่
ถึงแม้จะดูจะแผ่วแล้วลูกากูเคลียร์ไปไกลก่อน ไม่เอา
ไม่เอาเลยเหรอ
สีก็อลองโซ่อะอลองโซ่
อุ้ยทำไมต้องอลองโซ่อะ
ผมผมว่าเขาเขาโอเคนะ จังหวะบอลอะไรใช้ได้นะเล่นแบ็คซ้ายเติมบอลจ่ายบอลเล่นบอลฉลาดอะเอางี้ดีกว่า
คองเต้
ทำไมต้องคองเต้
เพราะคองเต้เป็นกองกลางตัวตัดเกม ผมว่าต้นๆของโลกดีกว่าเต้เขาเครื่องจักรวิ่งไม่หมดปอดเหล็กตัดเกมบุกดี
ลิเจมเขาเล่นดีเปิดบอลดียิงบอลดี
ได้กองเต้มาดีนะกองเต้แม่งปอดหนักไงปอดใหญ่ไงวิ่งไม่ค่อยเหนื่อยมัน support ได้
ไม่เอาลูกากูพี่
ฮะลูกากู มันไม่ใช่สไตล์ลิเวอร์พูลนะต้องคล่อง หน้าต้องคล่องเก็บบอลได้อะไรเงี้ยแต่ลูกากูนี่คือช้า
เออจอจอร์จินโญ่ก็ได้ยิงลูกโทษ
ทำไมต้องเป็นจอร์จินโญ่ฮะ
เอามายิงลูกโทษอย่างที่เขาบอก
เจป้าเหมือนชอบสไตล์เล่นเขา
อ๋อเลือกกองเต้มันไปทุกทางของสนามบอลเราต้องมีกองกลางอย่างกองเต้
พี่คิดว่าบางโมอยู่ปะ
บางโมไปเถอะแล้วแต่เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อตัวใหม่มาได้สโมสรใหญ่กว่าคน
แต่ต้องของเต้นะกลางปึ๊กเลยเก่งของเต้นี่อันดับหนึ่งอยู่แล้วแล้วชอบนักเตะฝรั่งเศสด้วยผมว่าคุมกลางนี่ผมว่าอาร์เซนอลจะมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ชาก้าผมว่าประสบการณ์เขายังไม่ค่อยเท่าไหร่มันต้องใช้เวลา
เกปาปลอบใจเขาหน่อยครับเขาไม่ได้แชมป์
เขาไม่ได้แชมป์
ขอขอบคุณมี แปดแปด ดูกีฬามันกว่า อย่าลืมมี แปดแปด